แต่ในส่วนอื่นๆการแข่งขันรุ่นอายุต่างๆ เราก็ยังคงมีอยู่สงขลาครับ
อันที่หนึ่งก็คือในเรื่องของแนวทางการ พัฒนาของสหพันธ์วอลเลย์บอลเอเชีย แล้วก็สหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ ซึ่ง เราได้รับ เกียรติจากท่านอาจารย์ชาลิตวงศ์ประเสริฐมาครับมาเป็นผู้บรรยายให้เราพวกเราฟัง แล้วก็ในเรื่องของ กติกาความรู้ ในเรื่องของกติกาของวอลเลย์บอลในร่ม แล้วก็วอลเลย์บอลชายหาดนะครับ ซึ่งเราได้มีอาจารย์คุณกฤษดาแล้วก็ผมช่วยกันดำเนินการเรื่องการให้ความรู้ตรงนี้นะครับ ก็เราได้ ดำเนินการ ตรงนี้ อยู่เป็นประจำทุกปีนะครับ ผู้ตัดสินของเราเนี่ยครับหลังจากที่เราได้มีการประชุมสัมมนาแล้วเนี่ยเราก็ได้มีการออกไปปฏิบัติหน้าที่ในรายการต่างๆของ สมาคมเรารวมทั้งออกไปบางคนก็ได้มีโอกาสพัฒนาขึ้นระดับนานาชาตินะครับได้ไปทำหน้าที่ท่านนายกสมาคมสมพรใช้บางยางนะครับที่ได้ช่วยให้การสนับสนุนเราในทุกเรื่องนะครับดังนั้นเราก็สามารถใช้ ตรงนี้ครับให้เป็นประโยชน์เพื่อเป็นการทำให้สมาคมวอลเลย์บอลของเราเนี่ยครับได้ พัฒนาก้าวหน้าไปสู่ระดับนานาชาติได้อย่างทัดเทียมประเทศอื่นๆครับนะครับ
อาจารย์ครับการต่อยอดครับต่อยอดของการสัมมนา แล้วผู้ตัดสินจะได้อะไรจากการสัมมนาครั้งนี้ แล้วก็การเข้าก้าวไปสู่การเป็นผู้ตัดสินอินเตอร์
ครับ ผู้ตัดสินของเราเนี่ยครับ โดยปกติแล้วจะขึ้นไปสู่ระดับนานาชาติเนี่ยเราก็ได้มีการพัฒนานะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ตัดสินระดับของเอเชีย เราได้พัฒนาผู้ตัดสินระดับชาติของเราขึ้นไปสู่ระดับเอเชียก็ จะจำนวนหลายคน แล้วก็จาก ของเอเชียเป็นผู้ตัดสินนานาชาติเนี่ยครับของ FIVB เนี่ย ทั้งชายหาดในร่มเนี่ยครับของชายหาดเราก็มีผู้ตัดสินมี คุณ จาตุรงค์นะครับกับคุณเลอสันสองคนนี้ ที่ได้รับเกียรติจากสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ บรรจุเข้าไปอยู่ในระดับ C ของสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติแล้วในจุดนี้ครับก็ด้วย เป็นผลงานจากการที่เราได้พัฒนาผู้ตัดสินมาจากพื้นฐานรากหญ้าแล้วก็ขึ้นไปสู่ระดับนานาชาติต่อไปครับ
ครอบครัววอลเลย์บอลขออนุญาตท่านได้ถอดเสื้อแจ็คเก็ตนะครับเสื้อคลุมออกเพื่อให้เห็นเสื้อ สาม สุดยอดพลังสามัคคีของครอบครัว มันเทพเหมือนยังไม่ตื่นนอนเลยครับท่านมันเทพเหมือนยังไม่ตื่นนอนอีกสักครั้งนะครับอีกสักรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวรอสัญญาณจากพี่ช่างกล้อง